แปด สุดยอดคุณพ่อที่โคตรจะอบอุ่นในเรื่องวันพีช สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งที่ช่อง TodayManga ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆชาววันพีชที่ผ่านทางเข้ามาทุกคนด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงตัวละครที่เขามีความเป็นพ่ออย่างเต็มเปี่ยมเลย ซึ่งตัวละครในวันพีชส่วนใหญ่เนี่ยพวกเขาก็มักจะไม่ค่อยมีความรับผิดชอบในครอบครัวสักเท่าไหร่ โดยการที่ผมพูดแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะดูเกินไปสักหน่อยใช่ไหมครับ แต่ถ้าลองมาคิดดีๆมันก็จริงนะครับ เอาแค่สมาชิกกลุ่มหมวกฟางก็พอ ก็คือพวกเขาเนี่ยแทบจะไม่มีใครเลยนะที่ได้อยู่กับพ่อและแม่ของเขา โอเค แต่ว่าในส่วนของโรบินก็ถือว่าเป็นข้อยกเว้นละกัน เพราะว่าเกาะที่เป็นบ้านเกิดของโรบินเนี่ยก็ถูกพวกทหารเรือมันเผาซะเรียบไปเลย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าในเกาะนั้นเนี่ยมันมีพ่อของโรบินอยู่ด้วยหรือเปล่า แต่สำหรับสมาชิกคนอื่นๆเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ามันไม่มีสักคนเลยนะครับที่เขาได้อยู่กับพ่อที่แท้จริงของเขา ดังนั้นในวันนี้ผมจึงมาพูดถึงตัวละครที่เขามีความเป็นพ่ออย่างเต็มเปี่ยม แม้ว่าคนที่เขาจะดูแลจะเป็นลูกแท้ๆของเขาหรือไม่ใช่ลูกแท้ๆของเขาก็ตาม ซึ่งมันจะมีใครกันบ้างก็ลองไปรับชมรับฟังกันได้เลย เริ่มจากคนที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือเอ็ดเวิร์ดนิวเกตหรือว่าหนวดขาวโจรสลัดที่เคยยิ่งใหญ่ในอดีตและมีฉายาว่าชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก โดยเราก็จะเห็นกันได้ว่าหนวดขาวเนี่ยเขารู้มาโดยตลอดว่าเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลอยู่ที่ไหน แต่ว่าชายคนนี้เขาไม่ต้องการทรัพย์สมบัติหรือว่าวันพีซแต่อย่างใด เนื่องจากความฝันสูงสุดของเขาก็คือเขาต้องการจะมีครอบครัวที่ดีและอบอุ่น โดยในที่สุดแล้วเขาสามารถทำฝันของเขาให้เป็นจริงได้ ซึ่งแม้ว่าเหล่าลูกเรือของเขาเนี่ยจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของเขาก็ตาม แต่ลูกเรือของเขาต่างก็เคารพและยอมรับให้เขาเป็นพ่อ โดยเราก็จะเห็นได้จากในศึกสงครามมารินฟอร์ดนะครับว่าหนวดขาวเขารักลูกของเขามากแค่ไหน เขายอมเสี่ยงชีวิตตัวเองไปทำสงครามกับรัฐบาลโลก เพื่อไปช่วยเอสที่ไม่ใช่ลูกแท้ๆของเขาด้วยซ้ำ อีกทั้งในตอนที่สควอตหนึ่งในโจรสลัดภายใต้อาณัติของเขาได้หักหลังเขาเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้สึกโกรธหรือว่าเกลียดสควอตแต่อย่างใด และเขาก็ยังยอมรับอีกด้วยว่าการที่เขายอมให้ทหารเรือมาปั่นหัวลูกชายที่โง่เขลาของเขาได้เนี่ยนั่นมันก็คือความผิดของเขานั่นแหละ เขาเองที่วางแผนไม่ดีเลยทำให้ต้องตามหลังทหารเรืออยู่ก้าวหนึ่ง มาต่อที่คนที่สองนะครับนั่นก็คือเซฟขาแดง ชายผู้เปรียบเสมือนพ่อบุญธรรมของซันจิ โดยในตอนที่เซฟเขาได้เจอกับซันจิเป็นครั้งแรกเนี่ยก็ในตอนที่เซฟเขายังเป็นโจรสลัดและได้ไปโจมตีเรือที่ซันจิทำงานอยู่ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยครับซันจิเขาดันพลาดท่าและตกน้ำไป เซฟเขาจึงกระโดดลงไปช่วย ซึ่งนั่นทำให้พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยต้องไปติดเกาะด้วยกัน โดยเซฟเขาก็ได้มอบอาหารทั้งหมดที่มีให้กับซันจิไปเลย แล้วก็แกล้งฟอร์มว่าอาหารที่ตัวเองได้เนี่ยมันถุงใหญ่กว่าของซันจิซะอีก ซึ่งอันที่จริงแล้วในถุงนั้นเนี่ยมันไม่มีอาหารแต่อย่างใดเลยครับ แต่สาเหตุที่ทำให้เซฟเขาสามารถรอดมาได้นะครับเพราะว่าเขายอมกินขาตัวเอง โดยสำหรับใครที่ดูอนิเมะก็อาจจะงงนะครับว่าเซฟเขาขาขาดเพราะว่าขาเขาติดใต้ทะเลไม่ใช่หรอ อันที่จริงแล้วการที่อนิเมะเขาสร้างมาแบบนั้นเนี่ยก็เพื่อลดความรุนแรงเฉยๆครับ เนื้อเรื่องที่แท้จริงก็คือเซฟเขาเอาหินทุบขาตัวเองแล้วกินขาตัวเองเพื่อประทังชีวิต และหลังจากที่ซันจิเขาได้รู้ความจริงนะครับเขามองว่าเซฟเนี่ยคือพ่อของเขามาโดยตลอด มาต่อที่คนที่สามนะครับนั่นก็คือปอนสามีคนที่ ยี่สิบห้า ของบิ๊กมัมพ่อแท้ๆของทั้งลอร่าและชิฟฟอน โดยเมื่อประมาณ ยี่สิบหก ปีที่แล้วนะครับปอนเขาได้แต่งงานกับบิ๊กมัมแล้วก็ให้กำเนิดแฝดขึ้นมาคู่หนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือลอร่าแล้วก็ชิฟฟอน และหลังจากที่บิ๊กมัมเขาคลอดลูกออกมานะครับเขาได้เฉดหัวปอนออกจากบ้านทันที แต่ด้วยความรับผิดชอบของความเป็นพ่อที่มีอย่างเต็มเปี่ยมในตัวปอนนะครับเขาก็ได้เฝ้ารอเพื่อสักวันเขาจะได้เจอหน้าลูกของเขา โดยในตอนที่เขาได้เจอหน้าชิฟฟอนเป็นครั้งแรกเนี่ยเขาสามารถรู้ได้ทันทีเลยว่าเนี่ยคือลูกของเขา อีกทั้งในช่วงท้ายๆของเกาะโฮเค้กเนี่ยปอนเขาก็ยอมเสียสละตัวเองเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากโอเว่นหนึ่งในลูกชายของบิ๊กมัมจนทำให้ทั้งเบธและชิฟฟอนเนี่ยสามารถหนีรอดออกจากเกาะโฮเค้กมาได้ ซึ่งในตอนที่โอเว่นกำลังจะฟันเขาเนี่ยครับในหัวของเขาก็ไม่ได้กลัวตายแต่อย่างใดเพราะมัวแต่ยินดีกับการแต่งงานของชิฟฟอนและอวยพรให้หลานของเขาได้มีชีวิตที่ดี เรียกได้ว่าแม้หน้าตาของปอนเขาจะไม่หล่อนะครับแต่ว่าใจของเขาเนี่ยหล่อมาก มาต่อที่คนที่สี่นะครับนั่นก็คือคีรอสนักสู้ขาเดียวผู้เป็นตำนานแห่งคอลอสเซียมพ่อแท้ๆของรีเบคก้าซึ่งด้วยความที่คีรอสเขาเกิดในสลัมนะครับเขาจึงมักมองว่าตัวเองเนี่ยไม่คู่ควรที่จะได้เป็นพ่อของรีเบคก้าแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่เขาจะคอยดูแลรีเบคก้าอยู่เสมอ แม้แต่ในตอนที่เขาเป็นของเล่นและไม่มีใครจำเขาได้เนี่ยเขาจะคอยอยู่เป็นเพื่อนรีเบคก้าคอยปกป้องรีเบคก้าแล้วก็คอยสอนวิชาดาบให้กับรีเบคก้าเพื่อที่ให้ลูกของเขาเนี่ยสามารถปกป้องตัวเองได้โดยในฉากที่รีเบคก้าเขามาบอกนะครับว่าเขารู้แล้วว่าคีรอสเนี่ยคือพ่อของเขาเพราะงั้นคีรอสไม่ต้องไปไหนหรอกนะก็ต้องขอยอมรับเลยนะครับว่าผมเนี่ยแทบจะน้ำตาแตกเลยทีเดียวมาต่อที่คนที่ห้านะครับนั่นก็คือดรฮิลุกหมอกำมะลอชายผู้เปรียบเสมือนพ่อบุญธรรมของชอปเปอร์โดยในตอนที่ฮิลุกเขาได้ไปเจอกับชอปเปอร์ครั้งแรกนะครับในตอนนั้นเนี่ยชอปเปอร์เขาถูกทำร้ายมาก็คือชอปเปอร์เนี่ยเขาเป็นครึ่งคนครึ่งกวางเรนเดียร์ใช่ไหมครับเพราะงั้นเนี่ยเขาจะเข้ากับเผ่าไหนไม่ได้เลยเวลาที่เขาจะไปอยู่กับคนคนก็มองว่าเขาคือสัตว์ประหลาดเวลาที่เขาจะไปอยู่กับกวางเรนเดียร์ด้วยกันกวางเรนเดียร์ก็จะมองว่าเขาเนี่ยไม่เข้าพวกนั่นจึงทำให้ในตอนแรกชอปเปอร์เขาจะรู้สึกไม่ไว้ใจใครเลยแต่ด้วยความจริงใจของหมอฮิลุกนะครับจึงทำให้ชอปเปอร์เปิดใจและยอมให้ฮิลุกรักษาบาดแผลให้และในที่สุดแล้วนะครับชอปเปอร์เขาก็กลายมาเป็นผู้ช่วยของฮิลุกซึ่งภายหลังนะครับอาการป่วยของฮิลุกเขาได้กำเริบขึ้นมาจึงบอกกับชอปเปอร์ว่าเขาเนี่ยกำลังจะตายแล้วนะเมื่อชอปเปอร์เขาได้ยินแบบนั้นนะครับเขาจึงพยายามสุดความสามารถเพื่อที่จะรักษาฮิลุกผู้ที่มีพระคุณของเขาแต่ด้วยความที่ว่าชอปเปอร์เขายังเป็นหมอมือใหม่อยู่เขาจึงเผลอนำเห็ดพิษมาให้ฮิลุกกินโดยเข้าใจว่ามันคือยาที่สามารถรักษาฮิลุกได้ซึ่งฮิลุกเขาก็รู้อยู่แก่ใจดีครับว่านั่นคือเห็ดพิษแต่การที่เขาเห็นถึงความตั้งใจของชอปเปอร์และมองว่าตัวเขาเองเนี่ยยังไงก็ไม่รอดอยู่แล้วเขาจึงยอมฝืนทนกินมันเข้าไปครับเพื่อที่ไม่ให้ชอปเปอร์เนี่ยรู้สึกผิดหวังหลังจากนั้นที่ชอปเปอร์เขาได้รู้ความจริงนะครับเขารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากและตั้งปณิธานว่าต่อไปนี้เนี่ยจะไม่มีใครต้องป่วยตายเพราะเขาอีกแล้วมาต่อที่คนที่หกนะครับนั่นก็คือราชาเนปจูนชายผู้เป็นพ่อแท้ๆขององค์หญิงชิราฮุชิซึ่งสำหรับเนปจูนเนี่ยเขาไม่เพียงแต่จะมีความเป็นพ่อให้กับลูกๆของเขาเท่านั้นแต่เขายังมีความรักและความห่วงใยให้กับประชาชนชาวเงือกของเขาอีกด้วยซึ่งเราจะเห็นได้ว่าหลังจากที่หนวดขาวตายและมีการค้าทาสที่เป็นชาวเงือกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนปจูนเขาจึงยอมส่งขนมหวานไปให้บิ๊กมัมเป็นจำนวนมหาศาลเพื่อแลกกับการใช้ชื่อบิ๊กมัมในการปกครองพวกเขาอีกทั้งในตอนที่ลูฟี่สามารถปกป้องครอบครัวและประเทศของเขาได้เนี่ยเขาก็ยอมยกสมบัติทั้งหมดให้กับพวกลูฟี่เลยแต่ในสุดท้ายแล้วสมบัติเหล่านั้นก็ตกไปอยู่ในมือของบิ๊กมัมอยู่ดี นอกจากนี้ในตอนที่เซนต์ชาร์ลอตหนึ่งในเผ่ามังกรฟ้ามันจะมาจับตัวชิราโฮชิไปเป็นทาสนะครับเนปจูนเขาก็รู้สึกโมโหเป็นอย่างมากขนาดที่ว่าเขาจะต่อยชาร์ลอตโดยที่เขาไม่กลัวตายเลยทั้งที่อันที่จริงแล้วเนปจูนเขาเป็นคนใจเย็นและไม่ชอบใช้กำลังด้วยซ้ำเรียกได้ว่าเนปจูนเขาก็ถือเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความเป็นพ่ออย่างเต็มเปี่ยมเลยมาต่อที่คนที่เจ็ดนะครับนั่นก็คือคุณทอมอาจารย์ของแฟรงกี้ซึ่งในตอนที่แฟรงกี้เขายังเป็นเด็กเนี่ยเขาจะมีความซนเป็นอย่างมากจนถึงขนาดที่ว่าพ่อแม่ที่แท้จริงของเขาเนี่ยต้องทิ้งเขาให้กลายเป็นเด็กกำพร้าเลย แต่ก็ยังถือว่าเป็นโชคดีของแฟรงกี้นะครับที่เขาได้อาจารย์ของเขาอย่างคุณทอมอุปการะเขาไว้ และด้วยความซนของแฟรงกี้นะครับเขาจึงมักสร้างเรื่องให้กับคุณทอมอยู่ตลอดเวลา จนในวันหนึ่งแฟรงกี้เขาก็ได้สร้างเรือรบขึ้นมา ซึ่งนั่นทำให้แฟรงกี้เขาโดนสแปนดัมใส่ร้ายว่าเป็นคนโจมตีเรือผู้พิพากษาทำให้คุณทอมต้องรับโทษประหาร ซึ่งอันที่จริงก่อนหน้านี้เนี่ยทอมเขาเคยได้รับโทษประหารอยู่แล้ว แต่เขาได้ยื่นข้อเสนอให้กับทางการ โดยการสร้างทางรถไฟเดินทะเล จึงทำให้เขาเนี่ยสามารถไถ่โทษได้สำเร็จ แต่จากเหตุการณ์นั้นนะครับมันก็ทำให้ทอมต้องกลับไปรับโทษประหารอีกครั้ง แต่ในที่สุดแล้วทอมเขาก็ขอรับโทษไว้แต่เพียงผู้เดียว ซึ่งจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันทำให้แฟรงกี้เขารู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก แล้วก็มาต่อที่คนสุดท้ายนะครับ คนที่ แปด นั่นก็คือดองกีโฮเต้โรชินันเต้หรือว่าคุณโคลาซอนนั่นเอง ซึ่งชายคนนี้นะครับเขาเปรียบเสมือนเป็นพ่อบุญธรรมของลอเลย โดยในครั้งแรกที่พวกเขาสองคนได้เจอกันโรชินันเต้ก็มองว่าลอมีชีวิตวัยเด็กที่เหมือนกับเขาเลย เขาจึงตั้งปณิธานว่าเขาเนี่ยจะทำให้ลอกลับมายิ้มให้ได้อีกครั้ง แม้ว่ามันจะแลกกับอะไรก็ตาม และก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าการที่โดฟามิงโกเขาให้ลอเข้ามาอยู่ในกลุ่มเนี่ยเพียงเพราะว่าเขาต้องการให้ลอกินผลไม้ปีศาจผลโอเปโอเปและถักอมตะให้กับเขา ดังนั้นโรชินันเต้เขาจึงพยายามขัดขวางทุกวิถีทางเพื่อให้ลอมีชีวิตรอดต่อ แต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาต้องมาตายด้วยน้ำมือพี่ชายแท้ๆของเขาอย่างโดฟามิงโก และอย่างน้อยที่สุดแล้วการตายของเขาเนี่ยมันก็ยังสามารถช่วยชีวิตเด็กน้อยที่ไร้เดียงสาอย่างลอไว้ได้ และนี่ก็คือแปดสุดยอดคุณพ่อผู้ยิ่งใหญ่นะครับ ซึ่งสำหรับบางคนเนี่ยก็อาจจะถามผมว่าแล้วดราก้อนล่ะ แล้วกราฟล่ะ แล้วยาซบล่ะ แล้วโรเจอร์ล่ะ เขาเป็นพ่อเหมือนกัน แล้วเขาก็เป็นคนที่ยิ่งใหญ่ด้วย ทำไมไม่มีพวกเขาในคลิปนี้เลย ซึ่งผมก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าพวกเขาเหล่านี้เนี่ยเป็นโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่ก็จริง เป็นทหารเรือที่ยิ่งใหญ่ก็จริง และเป็นคณะปฏิวัติที่ยิ่งใหญ่ก็จริง แต่พวกเขาเนี่ยแทบจะไม่มีความเป็นพ่อหลงเหลืออยู่เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ลองดูในส่วนของกราฟนะครับก็คือจับลูฟี่โยนลงเหว ปล่อยทิ้งไว้ในป่าคนเดียว เพื่อที่จะให้ลูฟี่เนี่ยเตรียมพร้อมมาเป็นทหารเรือ อีกทั้งยังปล่อยให้เอสตายต่อหน้าต่อตาเขาอีกด้วย และในส่วนของดากอนก็คือในตอนแรกเนี่ยลูฟี่เขายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าดากอนคือพ่อของเขา นั่นก็หมายความว่าดากอนเนี่ยแทบจะไม่เคยมาดูดำดูดีอะไรลูกของเขาเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้เจ้ายาโซบนะครับก็คือเขาเนี่ยอยากเป็นโจรสลัดจัดๆเลย จนถึงขนาดที่ว่าทิ้งลูกทิ้งเมียไป และในสุดท้ายเมียของเขาก็ต้องมาป่วยตายในที่สุด เรียกได้ว่าพวกเขาเหล่านี้เนี่ยสามารถเป็นได้ทุกอย่างเลย แต่ยกเว้นอย่างเดียวนั่นก็คือพ่อ ก็จบกันมาแล้วนะครับกับหัวข้อ แปด สุดยอดคุณพ่อที่โคตรจะอบอุ่นในเรื่องวันพีชหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หรือหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกันไว้ได้เลยสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจ ส่วนผมต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ